สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดนะคะ
บ้าเห็ดก็เจอเห็ด
นี่โอ้ยเกือบพี่น้องเลยนี่นี่นี่
เจอแล้ว FC เห็ด
มาเบิง เกือบเนาะ
ไข่ไข่ไข่เห็ด
ซากมัน
ว่าเป็นยังดอกอันนึงก็เอานี่
เหลือเขาเหลือไว้ให้มองอยู่
เขามองไม่เห็นนะเนี่ย
มองไม่เห็นดิมันเล็กเกิน
อุ้ยนึกว่าละโงกใหญ่
ที่ไหน
<laughs> ตะกร้า
<laughs> มักนาว หาดูก่อนนะเผื่อเขาทิ้งไว้เหลืออีก
นี่ FC นี่ซากมันนี่มาดู
โอ้ยแทนที่จะดูเห็ดให้ดูซากเห็ด
ซากมัน
เขาเอาหมดแล้วนี่เอาเป็นหาบเมื่อวานนี่
เอาไป ซากของมันเนี่ย
หากันเด้อไอ้
ซากมันเยอะเลย
เผื่อเจอ
ขาของมัน
ว้าย
ลองกินหญ้ารักษาตัวเอง
เฮ้ยเสียงรถใครอ่ะ ไม่ใช่ตามมาด่าเราหรือเปล่าวะ
โอเคครับ FC นะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะล่าสุดนะฮะ ก็ได้เห็ดมา1 ดอกแล้ว
ไม่เป็นไร
ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ไปเลาะข้างบนนู่นลูก เราก็ มาเลาะต่อนะคะเนาะ เผื่อได้เผื่อเจอ นี่แล้วก็มาเจอเห็ดดิน ก่อน ก็ ต่อนะคะเนาะ ยังไม่เจอเลยหลังจากที่เจอ หนึ่งดอก ก็ไม่เจออีกเลย จะเจอเห็ดไหม เลาะดูก่อน โอ้เจอเห็ดนี่ เจอเห็ดเพาะ เจอเห็ดเพาะเฉยเลย โอ้ เต็มเลยเน่าหมดแล้ว เจอไหม น้องไอซ์ล่ะ ไอ้ น้องไอ้ล่ะกัปตัน ไม่เจอเลย อู้ย ข้อยเลยเมื่อย ไปเลาะดูตรงนู้นก่อน ฝนมันไม่ตกหรอกตา เจ้าจะซื้อเครื่องสแกนเน็ตเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยเลาะทางนู้นนะคะ มาเลาะดูทางนี้ก่อน น้องไอซ์ไปไหน หายตัวไปไหนไม่รู้ โอ้ เขาเอาหมดแล้วเนาะ เห็ดออกตั้งหลายวันแล้ว เหรอ <laughs> ไอเอ้ย ไอ เจอหรือเปล่า ไอ เจอไหมคะ แล้วหนูได้อะไรสีเหลืองอ่ะ เหรอ น้องไอบอกว่าไม่เจอเลยสักดอก มาช้าเขาเอาหมดแล้ว แฮ่ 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 ลงสระเขาเด้อ เขาจับเด้อ